เอามือนี่ผ้ายางชมสวนเด้อพี่น้องบ้านนี่ หลังจากแต่งกิ่งเบิดทุกอย่างแล้ว แต่งกิ่งแล้วเบิดแล้วไปกันเลยสวนมินนี่อีสาน นี่ สามฤดู นั่นละ นี่สิเป็นมหาชนกเด้อครับนี่ มหาชนกนี่โอ้ยางดกเลย งามเป็นหมาก หน่วยงามแก้มแดง มหาชนก นี่บักมี่แดงสุริยา ท่านได้กินหรอก ท่านได้เป็นหมากจักหน่วยหรอกปลูกมาก อ่าบักขามเปรี้ยวยักษ์ แค่นาปลูกได้สองปีแค่นา ท่วมหัวคักแล้ว ฟ้าลั่น เขียวเสวยหรือฟ้าลั่นนี่แหละนี่สองต้น ต้นหนึ่งเขียวเสวย ต้นหนึ่งฟ้าลั่นต้นนี้น่าจะเป็นเขียวเสวยนะ เขียวเสวยต้นนี้ ต้นนี้สีฟ้าลั่น ขามเปรี้ยวยักษ์อีกต้นหนึ่ง ปีหน้าฝนตกก็สิเอามาเพิ่มอีก มาลงเพิ่มอีกเพื่อ สิได้ดองแล้วหาหน่วยกระดองได้ตัว <laughs> หาหกหน่วยอยู่ โอ้พี่ มามันเสียนี่นี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ปีนี้ได้หาหน่วยถ้าเบิ่งปีหน้าเด้อ สิได้จักหน่วย เอาย่างไปเบิ่งบอกฮุงทางนั้นนะหามันสุก โซนผู้ โซนนี้สิเป็นโซนผู้ อ่า นี่ สิเพิ่มแล้ว นะ ชิงช้า สำหรับไว้ พักผ่อน นั่งเล่นชอบมีแห้ง ส่วนนี้ปริมาสองมือแล้วส่วนนี้ ส่วนกล้วย ส่วนไผ่ มีบักฮุงอยู่บ่กี่ต้นหรอก บักฮุงยักษ์ ให้มึงบักฮุงยักษ์ อ่า อี เดี๋ยวเจ็บจับไปเบิ่ง ว่าล่ะ ยักษ์อีหลี หน่วยนี่ห้าสิบบาท สองหน่วยร้อย เดี๋ยวต้องให้มันเหิมกันดิ ว่าล่ะ อันนี้กล้วยหอมทองนะนี่ หอมทองนี่ ปีออก กล้วยหอมทอง ที่อยู่บ้าน ต้นไผ่ก็มีห้าหกต้นนี่ละนี่ปลูกไม้ปีนี้นี่ อันนี้ปลูกไม้ ต้นไผ่ ว่าล่ะ อะไรมาเวียน กันไฟเด้ทำแนวกันไฟได้บาทนี่ ฮอดฤดูแล้งแล้วไฟสีล่ามเข้ามา ต้องทำแนวกันไฟ อ่ะทำนี่ล่ะ สี่นาทีกว่าละ ไปตลาดบัดเนี่ย ฮ่า